ฮัลโหล ครับกราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับทุกท่านนะครับ จากเขตคลองสามวานะครับเขตลาดกระบังนะครับเขตหนองจอกคันนายาวนะครับแล้วก็พี่น้องจากเขตมีนบุรีนะครับครับวันนี้ผมชาญวิทย์ วิภูศิริครับก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับที่ได้เห็นพี่น้องมากันมากมายขนาดนี้นะครับวันนี้นะครับก็อยากจะถือโอกาสนะครับในเมื่อพี่น้องมากันเยอะขนาดนี้นะครับวันนี้ก็จะถือโอกาสแนะนำนะครับทีมงานของเรานะครับให้พี่น้องได้รู้จักคร่าวๆนะครับเพราะว่าเราอาจจะเจอกันหลายงานแล้วนะครับตามงานบุญงานกุศลต่างๆนะครับแต่ว่าพี่น้องอาจจะไม่มีโอกาสนะครับได้รู้จักชื่อเสียงเรียงนามของทีมงานเรานะครับก็ขออนุญาตแนะนำคนแรกนะครับเป็นสมาชิกที่หนุ่มที่สุดในทีมงานของเรานะครับคุณเอกนะครับธินกรปลอดภัยนะครับ ครับคุณเอกนะครับจะมา ลงสมัครนะครับเป็นว่าที่ผู้สมัครสกของเรานะครับวันนี้นะครับก็ทำงานในพื้นที่อย่างแข็งขันนะครับก็พี่น้องเองก็คงจะได้เจอคุณเอกเป็นประจำนะครับโดยเฉพาะพี่น้องในเคหารามนะครับ ครับคนที่สองนะครับ คุณหน้าคุณตากันเป็นอย่างดีนะครับพี่เตี๋ยวนะครับสขดวงพรยิ้มเจริญนะครับประธานสภาเขตมีนบุรีนะครับ ครับอีกคนหนึ่งนะครับพี่แอดนะครับสมาชิกสภาเขตมีนบุรีอีกท่านหนึ่งนะครับสขกันนิกาศาสตร์ทัศน์นะครับ อีกคนหนึ่งนะครับเพิ่งหายไข้มานะครับคุณอำนวยบัวทิพย์นะครับสขอำนวยบัวทิพย์ของเรานะครับ ตามสโลแกนนะครับคุยได้ทุกเรื่องครับห้ามยืมเงิน อีกคนหนึ่งนะครับอดีตผู้สมัครสขของเรานะครับคุณถาวรพิรมจิตครับ นะครับแล้วก็คนสุดท้ายคุณสมศักดิ์โอทองนะครับ อดีตประธานชุมชนเคหารามนะครับ ครับวันนี้จริงๆเรายังมีสมาชิกอีก2ท่านนะครับคืออดีตสขบุญมีนี่แหละของเรานะครับซึ่งวันนี้ยังทำงานอยู่นะครับตอนนี้นะครับแล้วก็สขประสบสุขศรีสะอาดนะครับหรือผู้ใหญ่ฟาริสนะครับวันนี้ก็ยังดูแลพี่น้องอยู่นะครับ ครับวันนี้ผมเองก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาเจอพี่น้องนะครับความจริงแล้วเนี่ย ผมเป็นคนพูดไม่เก่งนะครับแต่ว่าวันนี้ต้องขอนะครับต้องขอมาพูดนิดนึงนะครับเพราะว่าอยากจะช่วยนะครับสนับสนุนคนดีๆนะครับอย่างคุณชายนะครับให้กลับมาเป็นผู้ว่านะครับ ครับวันนี้ก็อย่างที่พี่น้องทราบนะครับหลายๆคนนะครับก็มีการโจมตีนะครับว่า คุณชายไม่มีผลงานอะไรก็ตามนะครับพี่น้องครับวันนี้ไม่ต้องดูกันไกลครับแค่พี่น้องหันไปด้านหลังนะครับเห็นไหมครับถนนเส้นเบ้อเร่อเลยนะครับ นี่แหละครับผลงานของคุณชาย 1,700 ล้านนะครับที่เอามาลงให้กับพี่น้องแสนแสบ พี่น้องจำได้ไหมครับ2 ปีที่แล้วถนนนี้มันเส้นเล็กนิดเดียวนะครับเดี๋ยวนี้มันใหญ่จนเดินข้ามไม่ได้แล้วนะครับ ออกจากถนนนี้ไปอีกนิดนึงพี่น้องเห็นสะพานข้ามแยกใช่ไหมครับ อันนั้นก็เป็นอีกหนึ่งผลงานนะครับของคุณชายนะครับที่ทำมาให้กับพี่น้องชาวแสนแสบนะครับ พี่น้องในเขตแสนแสบคงจะทราบดีนะครับว่าปัจจุบันนะครับเราก็ยังไม่มีน้ำประปาใช้กันครบทั้งเขตนะครับไม่น่าเชื่อนะครับว่าที่นี่เป็นกรุงเทพนะครับแต่วันนี้นะครับพี่น้องรออีกไม่นานนะครับอีกปี2 ปีนะครับ ท่านผู้ว่านะครับได้จัดการเซ็น MOU กับทางการประปาแห่ง กรุงเทพเนี่ยนะครับเพื่อจัดทำน้ำประปาอีกปี2 ปีนะครับเขตมีนบุรีของเราจะมีน้ำประปาใช้ทั่วทั้งเขตนะครับ ครับแล้วก็เรื่องสุดท้ายนะครับที่ผมอยากจะขอเรียนชี้แจงนะครับเพื่อความเป็นธรรมของท่านผู้ว่านะครับ คือเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยนะครับผมได้ไปเดินหาเสียงนะครับที่แถวคูคตนะครับก็เผอิญนะครับไปเดินไปเจองานแต่งงานงานหนึ่งนะครับก็เข้าไปทักทายกันเป็นปกตินะครับซึ่งชุมชนเนี้ยก็เป็นชุมชนที่ ค่อนข้างจะรักพรรคประชาธิปัตย์นะครับก็ปรากฏว่าไปเจอนิคนหนึ่งนะครับก็นั่งทำหน้า บูดบึ้งอยู่นะครับทักก็ไม่คุยนะครับคุณเอกก็เข้าไป ล้อไปเล่นนะครับแกก็ไม่พูดไม่จานะครับสุดท้ายก็ได้เรื่องนะครับนิแกก็หันมาด่านะครับบอกว่าเงินช่วยน้ำท่วมทำไมได้ไม่ครบนะครับแล้วก็โอ้โหเถียงกันยาวเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะครับ สรุปสุดท้ายเนี่ยนะครับ ก็คือนิเนี่ยเขาข้องใจว่าทำไม ถึงได้เงินช่วยเหลือน้ำท่วมไม่เท่ากันนะครับวันนี้ผมก็จะขอถือโอกาสนะครับชี้แจงให้กับพี่น้องทราบนะครับว่าข้อเท็จจริงมันคืออะไรนะครับความจริงแล้วเนี่ยเงินตัวนี้นะครับเป็นเงินจากรัฐบาลนะครับซึ่ง นำมาให้กทมนะครับนำมาแจกจ่ายให้กับพี่น้องเป็นเงินเยียวยาน้ำท่วมนะครับแต่ว่าวิธีการแจกนะครับหรือว่าการคิดว่าจะจ่ายบ้านไหนเท่าไหร่อะไรยังไงเนี่ยเป็นการกำหนดมาจากรัฐบาลนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องเองนะครับบางคนบางท่านที่อาจจะเข้าใจผิดนะครับว่ากทมไม่ยุติธรรมนะครับกทมแจกเงินไม่เท่ากันผมอยากจะเรียนกับพี่น้องตรงนี้นะครับว่า ไม่ใช่เป็น ข้อกำหนดที่กทมคิดขึ้นมานะครับเป็นจากทางรัฐบาลนะครับนำข้อกำหนดเหล่านี้มาให้กทมในการคิดคำนวณในการจ่ายเงินเยียวยาให้กับพี่น้องนะครับ ซึ่งกทมเนี่ยมีเวลาแค่30วันนะครับคนที่เดือดร้อนเนี่ยเป็นแสนๆครอบครัวนะครับกทมก็พยายามทำอย่างเต็มที่นะครับอาจจะได้บ้างได้ครบบ้างไม่ครบบ้างได้ไม่เท่ากันนะครับแต่ขอเรียนกับพี่น้องนะครับให้ความเป็นธรรมกับท่านผู้ว่านะครับเพราะท่านผู้ว่าจริงๆเนี่ยอยากจะแจกพี่น้องทุกคนเท่ากันนะครับแต่ติดตรงที่ข้อกำหนดต่างๆที่รัฐบาลนำมานะครับจึงทำให้ได้ไม่เท่ากันนะครับก็อยากขอความเป็นธรรมตรงนี้นะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยผมไปตรงไหนเนี่ย ก็จะมีการพูดกันนะครับว่ากทมไม่จ่ายเงินนะครับจ่ายไม่ครบนะครับกทมก็โชคร้ายนะครับกลายเป็นแพะรับบาปไปนะครับก็อยากให้พี่น้องนะครับไปเรียนชี้แจงกับ เพื่อนๆนะครับ ครอบครัวนะครับเพื่อนๆต่างๆที่ไม่เข้าใจตรงนี้นะครับว่าตรงนี้จริงๆแล้วเป็นการที่เขากำหนดมาแล้วนะครับกทมเป็นเพียงแต่คนมาทำงานนะครับครับสุดท้ายนี้นะครับผมก็ขอฝากนะครับถ้าพี่น้องนะครับวันที่3มีนานะครับอยากได้คนดี อยากได้คนซื่อสัตย์นะครับอยากได้คนทำงานนะครับแล้วก็ไม่อยากได้เสาไฟฟ้ามาเป็นผู้ว่านะครับกาเบอร์16ครับขอบพระคุณครับ
มาแล้ว